สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลโซนยุโรปเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาประจำเช้าวันอังคารที่ สามสิบ เมษายนกันหน่อยดีกว่า ไปที่ศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนัดรองสุดท้ายเกมที่ สี่สิบห้า เพรสตันเปิดบ้านแพ้กับเลสเตอร์ซิตี้ไป ศูนย์สาม ทีมเยือนได้ประตูจากเจมี่วาร์ดี้เหมาไป สอง ประตูอีกหนึ่งลูกมาจากเคซี่แม็กอาร์ตี้ ตารางคะแนนล่าสุดเนี่ยเลสเตอร์ที่เลื่อนชั้นไปเมื่อนัดก่อนฮะวันนี้ก็คว้าแชมป์เดอะแชมเปี้ยนชิพฤดูกาลนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากเก็บเพิ่มไปเป็น เก้าสิบเจ็ด คะแนนทิ้งห่างอันดับ สอง และก็ สาม อย่างลีดส์ยูไนเต็ดกับอิปสวิชไปแล้ว เจ็ด คะแนน ยินดีด้วยนะฮะเลสเตอร์ซิตี้ส่วนเพรสตันก็อยู่อันดับที่ สิบ มี หกสิบสาม คะแนน โปรแกรมนัดต่อไปคืนวันอังคารนี้นะฮะมีอีกหนึ่งคู่โคเวนทรีซิตี้จะเปิดบ้านเจอกับอิปสวิชในเกมนัดตกค้าง ไปที่ฝั่งลาลิกาสเปนนัดที่ สามสิบสาม เมื่อคืนนี้บาร์เซโลนาก็เปิดบ้านเอาชนะบาเลนเซียไป สี่สอง นะเจ้าบ้านได้ประตูจากเฟอร์มินโลเปสแล้วก็แฮตทริกของโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ในขณะที่ทีมเยือนได้ สอง ประตูจากฮูโกดูโรแล้วก็จุดโทษของเปเปลู แต่ละคะแนนล่าสุดเนี่ยบาร์เซโลนาขยับมาอยู่ที่ สอง เหมือนเดิมฮะเก็บเพิ่มเป็น เจ็ดสิบสาม คะแนนส่วนบาเลนเซียอยู่ที่ แปด มี สี่สิบเจ็ด คะแนน โปรแกรมนัดต่อไปเกมที่ สามสิบสี่ นะคือวันศุกร์นี้เกตาเฟ่เปิดบ้านเจอกับบิลบาววันเสาร์ที่ สี่ พฤษภาคมมี สี่ คู่โซเซดาดเปิดบ้านเจอกับลาสพามัสเรอัลมาดริดพบกาดิสคิโรนาเจอกับบาร์เซโลนาแล้วก็มาโยกาเจอแอตมาดริด วันอาทิตย์ที่ ห้า พฤษภาคมมี ห้า คู่โอซาซูน่าเปิดบ้านเจอเรเบเตสเซลตาบิโกพบกับทางเบียริลบาเลเซียเปิดบ้านเจออาราเบสลาโยพบอาเมเรียแล้วก็เซบียาเจอกรานาดา มาต่อกันที่กัลโชเซลานัดที่ สามสิบสี่ เมื่อคืนนี้เจนัวก็เปิดบ้านเอาชนะไกอารี่ไป สามศูนย์ ได้ประตูจากมอร์เทนทอสบี้มอร์เทนเฟรนดรับแล้วก็อัลเบิร์ตกุดมุนเซน ตารางคะแนนล่าสุดเจนัวอยู่ที่ สิบสอง มีเพิ่มเป็น สี่สิบสอง คะแนนส่วนไกอารี่อยู่อันดับที่ สิบสี่ มี สามสิบสอง คะแนน โปรแกรมนัดต่อไปเข้าสู่เกมที่ สามสิบห้า คือวันศุกร์ที่จะถึงนี้โตริโนก็จะเปิดบ้านเจอกับโบโลญญาวันเสาร์ที่ สี่ พฤษภาคม สอง คู่มอนซาเจอลาซิโอแล้วก็ซาโซโลเจอกับอินเตอร์มิลาน วันอาทิตย์ที่ ห้า พฤษภาคมมี ห้า คู่ไกเยรี่เปิดบ้านเจอเลเช่เอมโปลีพบโฟซิโนเน่เวโรนาพบฟิเรนติน่าเอซิมิลานเจอเจนัวแล้วก็โรม่าพบกับยูเวนตุสส่วนคืนวันจันทร์ที่ หก พฤษภาคมซาแลนิตาน่าเปิดบ้านเจออตาลันตาแล้วก็อูเดเซ่เจอกับนาโปลี